สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงบ่ายคอกงัวพ่อวานครับ มื้อนี้มีมาเปิดหลายชุดครับ ชุดแรกนี่ได้มาใหม่เด้อ ลูกช็อกโกแลตครับ วัยเดือนหนึ่งครับ เดือนน้อยๆแล้วครับ แม่งัวลูกแรก แม่สูงร้อยเท่าใดพ่อวาน
135 บวก
เทิงสดเทิงแดง สูง 135 บวกครับ เปิดไว้เท่าใดครับโคมนี่
24,000
24,000 ลูกยาวๆครับพี่น้องครับ ลูกช็อกโกแลตเด้อพุ่น เบิ่งครับ แต่ลูกก็กินขาดแล้ว 24,000 ลูกเพศเมีย ลำยาวแฮงครับ แม่ลูกแรกครับ นี่ เบิ่งลูกเลยครับ หนาดีขนาด 24,000 นี่คืองัวชุดแรก นี่ ลูกช็อกโกแลตครับ เบิ่งครับ โอ้ กกหางแมงป่องครับพี่น้องครับ หูดีขนาดเลยนี่ งัวเดือนน้อยๆเด้อครับ เดือนน้อยๆ บ่ทันพอ 2 เดือนเด้นี่ เดือนน้อยๆครับ ลำโตยาวครับ ชุดนี้พ่อวานเปิดไว้ 24,000 ครับ งัวลูกแรกครับ แดงดีสดดีเด้อ สูง 135 ครับ บวกอยู่ดอกนี่ นมสีเต้า เพศสีดำครับ แม่สดดีครับ นี่พ่อวานจับอยู่นี่ อยากไปหาหมู่ หมู่หลายแฮง พี่ ลูกนั่นแดงดี ลูกแดงดี แม่ก็แดงดีครับ 24,000 ออกมาพี้แน่พ่อวาน มันบังเงา ออกมาแดดๆ พี้ เบิ่งครับ 24,000 นี่บ่อยากอยู่ปานใด เห็นหญ้าอยากไปกินหญ้าโลดงัวตัวนี้ งัวลูกแรกครับ 24,000 ลูกที่เด็ดเลยครับ ลูกช็อกโกแลต เด็ดอีหลีครับ แดงอีหลีครับ แดงทั้งแม่ แดงทั้งลูก ลูกแดงจนซ้ำปื้อๆเลย นี่ครับ 24,000 ครับ งัวชุดแรก หาบ่ได้อีกแล้วครับ แบบนี้ครับ หายากครับพี่น้องครับ เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆครับ 24,000 เด้อ งัวลูกแรก แม่สูงเกือบ 140 พุ้นละ 135 บวกครับ นี่คือชุดแรกครับ ให้ลูก เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับ แม่นี่ครับ 24,000 แม่ฮู้ดี บ่มีปัญหาหยังครับ ฮู้ดี ฮู้ดี แดงดี ฮู้ดี ลูบได้เกาได้ นี่ สนใจโทรด่วนนะครับ น่าเลี้ยงอีหลีชุดแรก 24,000 เอาเบิ่งชุดต่อไปเลยพ่อวาน เอาเพิ่นไปผูกไว้ก่อน เด็ดแล้วล่ะ โคมนี่เด็ดแล้ว นี่บ่เหลือ โคมนี่บ่เหลือ ไปไปพี่ เบิ่งครับ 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 ไปเก็บก่อน ต่อไปเบิ่งชุดนี้ครับพี่น้องครับ นี่ชุดนี้เด้อ ชุดหัวหลุน หยุดหยุดหยุด อีกน้อยๆ อยากวนหมู่ไป นี่ชุดนี้ครับ ชุดหัวหลุนครับ ชุดที่สองเป็นชุดหัวหลุนเด้อ ไปหาแม่ นี่ชุดหัวหลุนครับ
23,000
แม่ลูกหัวหลุนบ่มีเขาครับ แม่บ่มีเขาลูกกับบ่ทันมีเขา23,000ครับแม่อ่างอ่างพนๆเลย หัวหลุนแม่อ่างอ่างพนๆว่าลูกที่เท่าใดพ่อว่าน ลูกแรกครับสดแห้งครับนี่ลูกแรกนั่นหนาครับ แม่สูงเกือบ140พุ่นเนี่ยครับ23,000อ้าวโคมนี่ก็งามครับหนาดีครับโคมนี่ครับ หนาดี แม่หัวหลุนธรรมชาติลูกแดงซ้ำปื้อๆลูก2 เดือนก็กว่าครับ2 เดือนก็กว่าลูกสาวครับ2 เดือนก็กว่า23,000ครับโคมนี่ก็นาเลี้ยงครับลูกตัวใหญ่แล้ว นี่ เบิ้งครับเบิ้งครับ23,000เด้อนี่คืองัว ชุดที่2ครับ23,000แม่สูง140แล้วครับเพศสีดำครับ โคมนี่นาเลี้ยงคือกันครับ ใหญ่ๆหนาๆบึกบึก บึกบึกเลย ให้ลูกเด็ดอีหลีครับลูก นี่เบิ้งลูกไกลๆครับ หนาแห้งครับลูกบ่ธรรมดาเด้อครับ หนาแห้งอีหลีผุ่นชุดนี้ครับยืนก็งามครับ ชุดนี้ครับ23,000ครับแม่ลูกลูกตัวเมียเด้อ แม่ลูกลูกตัวเมียไปหางัวแม่ลูก แนะนำครับโคมนี่ครับ23,000ครับ สนใจโทรหาพ่อว่านครับ แดดแจ่มๆครับมื้อนี้ครับแดดแห้งอีหลีครับนี่นาเลี้ยงครับ มันหนาครับโคมนี่หนา แม่ก็หนาลูกก็หนา23,000อ้าวงัวดีบ่มีตำหนิครับเดี๋ยวบางชุดต่อไปเป็น งัวทองครับเป็นงัวทอง ทองใหญ่ๆครับทองใหญ่ๆเลย ทองสีเข้า8 เดือนเด้อตัวนี้ครับสูง140ทองสีเข้า8 เดือน หนางามแห้ง หนางามแห้ง งัวทองเปิดไว้เท่าใดพ่อว่าน
22,000
22,000ครับ เอาเฝ้าเอาครับซ้ำพ่อว่านลดให้ครับ
มันมีสอมีเสือ
22,000บ่พ่อว่าน22,000ครับ นี่ ทองสีเขา8 เดือนครับเอกสารครบเด้อ เอกสารครบครับตัวนี้ครับ22,000อ้าว จากราคา23,000เหลือ22,000ครับฝ้าวเด้อครับเด้อนี่ แดงว่าทองสีเขา8 เดือนครับถูกๆครับฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้เชื่องๆเลย นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้อยู่ครับตัวนี้ครับเป็นงัวทองครับ เป็นงัวทองแต่ว่าตัวนี้หน่อยเพิ่นอยากมาเฟียอยากมาเล่นน้ำเอาไปน้ำกันเลยก็ได้ครับ เอาเป็นลูกบุญธรรมก็ได้ครับตัวนี้ ตัวนี้เท่าไดก็ลูกบุญธรรมเพราะว่า9,500เด้อพี่น้องลูกบุญธรรม9,500แดงดีคือกันลูกบุญธรรมนี่9,500ครับ แต่อีทองนี่22,000ครับ แม่ทอง22,000 ปุ่นอันลูกบุญธรรม9,500ครับ เอาใส่กันไปเลยครับเอาใส่กันไปเลย ไปน้ำกันเลยถือกันดีครับแม่ลูกบุญธรรม
กันเลยเศร้าเก่า
นี่ ยกชุดซื้อ2ได้3 29,000 29,000ซื้อ2ได้3อ้าว มักแบบใดครับมีโปรโมชั่นให้เด้อชุดนี้ซื้อ2ได้3 29,000ครับ ถ้าแยกอีทองนั้น22อีนี่9,500ครับถ้าแยก ถือกันดี แนะนำให้ยกชุดครับ29,000ซื้อ2ได้3เอาพอซื้อครับ ซื้อใช้กันนี่พอซื้อครับ29,000ซื้อ2ได้3นี่ที่เด็ดครับมือนี้ครับมีแต่ชุดงามๆครับ ชุดงามๆหูๆเลยเพศดำๆครับ พี่น้องมักชุดใดกะโทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่งครับพิกัดบ้านหนองแสงครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศสดๆพี่ อันนี้เพิ่นก็กินลูกเลย ชุดแรกใน24,000 24,000กินนมโชว์เลยครับ24,000กินนมโชว์เลย ชุดหัวรุนกับ23,000มักชุดใดครับพี่น้องครับ นี่23,000นี่ นั่นยืนเฮี้ยงกันลองซองเลยบัดนี้ นี่หูแห้ง23,000เมื่อนี้มีมาฝาก3ชุดน้ำกันครับสนใจ โทรมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมฮ้อนแดดพี่น้องฮ้อนแดด